สาวน้อยร้อยไมค์ที่พ่อรู้จักอะ ไม่ได้ทำตัวแบบนี้
ทำตัวแบบนี้คือแบบไหนเหรอคะ
ยังมีหน้าจะมาถามพ่ออีกเหรอเป็นข่าวครึกโครมออกขนาดนี้เนี่ย จะไปเข้าโรงแรมกับคนที่เขามีคู่หมั้นแล้วทำไม ไปเป็นมือที่สามเขาทำไมทำไมไม่รู้จักหักห้ามใจตัวเอง
มันไม่มีอะไรหรอก มันเป็นแค่เรื่องเข้าใจผิด
อย่ามาโกหกพ่อนะ
แล้วพ่อโกหกอะไรฉันอยู่หรือเปล่า ฉันสาบานได้ว่าฉันไม่ได้เข้าไปทำอะไรกับคุณภูที่โรงแรม แล้วพ่อกล้าสาบานหรือเปล่าว่าพ่อไม่ได้โกหกอะไรฉัน
ล่า คือ
ฉันรู้แล้วว่าครูไม่ใช่พ่อของฉัน
ล่ารู้ตั้งแต่เมื่อไหร่
ฉันรู้เมื่อไหร่มันไม่สำคัญ แต่ที่สำคัญ คือครูโกหกฉันทำไมว่าครูเป็นพ่อของฉัน ครูรู้ไหมว่าฉันดีใจแค่ไหน ที่ฉันได้มีพ่อเหมือนคนอื่นเขา แต่ฉันเสียใจยิ่งกว่าร้อยเท่าพันเท่า ที่รู้ว่าครูโกหก ครูหลอกฉันทำไม
เออ ล่า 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 ครูขอโทษครู ครูไม่ได้อยากจะโกหกล่าหรอกนะแต่ว่ามันจำเป็น ถ้าให้ครูเป็นพ่อของล่าเนี่ย มันจะเป็นผลดีกับล่ามากกว่า
ทำไมครูพูดเหมือนรู้ว่าพ่อฉันเป็นใคร ครูรู้ใช่ไหมว่าใครเป็นพ่อฉัน ครูบอกฉันได้ไหม ฉันขอร้อง
ครูบอกไม่ได้ล่ะ
แค่ฉันรู้ว่าครูไม่ใช่พ่อฉัน เหมือนฉันปีนขึ้นไปบนยอดเขา แล้วโดนครูผลักตกลงมา แต่นี่ครูรู้ทั้งรู้ ว่าใครเป็นพ่อฉัน แต่ครูก็ไม่บอก ตอนนี้ฉันเหมือนถูกตีซ้ำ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  ฉันเจ็บนะครู
ลา อย่าร้องนะลูก ครูครูขอโทษ
ฉันไม่อยากฟังคำขอโทษจากครูอีก
ลา ลา ลาฟังครูก่อน
เธอร้องไห้ทำไม?